สุขสบายดีเอซีทุกคนมาพบมาพ่อตักส่องบอกแอรหน่อยแกใส่คือเก่กาพี่น้องมาพบมาพ่ออยวัดอีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกระล่างก่อนบาทตอนนี้มาเด้อเอซีทุกคนเด้อมาป่อนบาทน้ำบอกแอเด้อคือเพิ่พวาเลยมาอบุญรวมสระมาตั้งบาทรวมกันนั่นเละเอาคนเล่าพี่น้องเอาถืสศาสนาผุดวันชินดับ พ่อดีพี่น้องเอ้ยมันหนึ้งคืนชิมหาคำแห้มแห้มชิมหาคำพี่น้องเดือนชิปมาเด้วยไอจีทุกคนเด้อมามาถ่ายไอจีให้เห็นกานคลิปวิดีโอนี่กะอย่าลืมเด้อยดึกหนึ่งนุเอาน้ำกันในด้อพี่น้องเด้ออยู่คุณกันดีออยู่บ้านกันด้อบ่ได้มาน้าเบาแอร์กันดีเบาแอร์กันลังห้าปอนบะพี่น้องตอนนี้แต่คนกับโบยากนุกโดกยากนาปนัดพี่น้องเลยบ้านบโใหญ่บ้านน้อยพี่น้อง บ้านเจ็ดสิบปลายลังคาคือว่านแหละอย่าลืมเด้อไอจีทุกคนเห็นคลิปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจบางไอ้น่อยเด้อกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องไอีทุกคน ก็ได้อัดคลิปวิดีโอลงไปให้พี่หนน้องใส่ที่เอาเห็นนำกันบรรยากาศสุดนี่แล้วอัดสิบอกเองก็บชินรับชินเพลงบอก็ได้ลงมาเอาบุญนี่แหละอยู่ในวัดแต่ว่านี่น่แหละพี่อน้องเอ้ก็ได้ไปทั้งได้ <c oughs> อขอโทษด้วยพี่น้องเด้อไอ้หน่อยนึงขอโทษขออาภัยน้ำพี่น้องอิจีขั้นข้อพี่น้องไปวัดเป็นไอ้เข่ามากเลยเนี่ยฤดูหนาวเลยกัญชาเบาเอว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออาภัยน้ำอิอีทุกคนเด้อคือว่าแหละพี่น้องเฮ้าอิีทุกคนกับหกักษาสุขภาพเนยเด้อช่วงนี้หนานาอิเข่าเลยในพี่น้องเอ้ วัดไอ้จากเขามาเลยได้พี่น้องไอ้เศษแช่งเข้ามาเลยตอนนี้ตื่นมาเหมือนเศร้ากันนุ่มเสือหนุ่มเหมือนยังให้มนันอุ่นๆในต้นในตัวเขาเนี่ยเด้อหน,นาวเข้ามาเลยตื่นมาเหมือนเศร้ามากกับชีดำหนาวเลยได้พี่น้องไอ้กระดูนี่นะ อากลิปนี่กรเบ้านี่กระจบลงนยียเลอพี่น้องอิสซีทุกคนกลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้องกลิปนี้คำว่าจบลงสำนีพี่น้อง